สวัสดีท่านผู้ที่สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน กลุ่มสมาธิและรูปฌานกำลังเปิดรับสมัครนักเรียนใหม่เรียนปฏิบัติสมาธิ สมถะรูปฌานที่ หนึ่งถึงสี่ วิชาสาม วิปัสสนา การทำทานการรักษาศีล เรียนฟรี เริ่มปฐมนิเทศวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ การเรียนเน้นทางด้านการปฏิบัติโดยมีพี่เลี้ยงคอยให้คำปรึกษาแก่ผู้ที่สนใจ ในการเรียนภาคปฏิบัติ การเรียนการสอนมีทั้งการเรียนออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Zoom และการเรียนนอกสถานที่ การทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ตอบคำถามชิงรางวัล การบำเพ็ญประโยชน์ จากอดีตถึงปัจจุบันเป็นเวลา สี่ ปี ทางกลุ่มได้ดำเนินการเรียนการสอนมาอย่างต่อเนื่อง ทุกกิจกรรมไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ท่านที่สนใจจะเข้าเรียนสามารถคลิกลิงก์ลงทะเบียนได้ที่แบบฟอร์มนี้ค่ะ